วงการนางงามลุกเป็นไฟอีกแล้วแม่ ดราม่าร้อนระอุเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆที่กองประกวดมิสยูนิเวิร์ส เมื่อเหล่าสาวงามจู่ๆก็ walk out เดินหนีออกจากห้องประชุมกันเป็นแถว ชนวนเหตุ เกิดจากการปะทะคารมเดือดระหว่าง บอสณวัฒน์ อิสรศีล กับนางงามเม็กซิโก จนเรื่องบานปลายไปไกล เรื่องมันเริ่มยังไง เรื่องมันเริ่มตอนที่ณวัฒน์ในฐานะเจ้าภาพ กำลังจะมอบสายสะพายบอสขอเคลียร์กับนางงามเม็กซิโกก่อนโดยฟาดไปว่า ได้ยินมาว่านางงามโดนองค์กร MUO สั่งห้ามร่วมมือทำกิจกรรมกับเจ้าภาพไทยใช่ไหม แล้วบอสก็ถามต่อว่าตกลงจะช่วยงานไทยไหม ซึ่งน้องเม็กซิโกก็ตอบว่าช่วยได้ จุดแตกหัก แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น พอนางงามเม็กซิโกพยายามอธิบายว่า ฉันมาเป็นตัวแทนประเทศนะ นี่มันปัญหาของคุณกับองค์กรยูไม่ใช่ความผิดฉัน บอสณวัฒน์ก็เบรกทันทีว่า ฉันกำลังพูดอยู่ให้เงียบก่อน วินาทีนั้นแหละ นางงามเม็กซิโกลุกพรึบ เดินออกจากห้องไปเลย และที่พีคกว่าคือเหล่านางงามประเทศอื่นก็ลุกเดินตามออกไปด้วย ฝั่งณวัฒน์ก็ไม่ยอมสั่งการ์ดปิดประตู ห้ามใครออก ถ้ายังอยากประกวดก็นั่งลง บรรยากาศคือตึงสุดๆ เม็กซิโกแฉกลับทั้งน้ำตา พอออกมาข้างนอกนางงามเม็กซิโก ปล่อยโฮต่อหน้ากล้องเลยจ้าแฉยับว่า เขาเรียกฉันว่าโง่ stupid ทั้งที่มันเป็นปัญหาการจัดการของเขาเองมันไม่แฟร์ เขาตะโกนใส่ฉันสั่งให้ฉันหยุดพูด ไม่มีใครมีสิทธิ์มาปิดปากเรา มิว 2024 ก็ไม่ยอม ดราม่าลามไปถึงวิกตอเรีย มิสยูนิเวิร์ส 2024 ที่ walk out ตามออกมาด้วยตัวแม่ก็ฟาดกลับเลยว่า นี่มันเกี่ยวกับสิทธิสตรี การโจมตีผู้หญิงคนอื่นแบบนี้มันไร้ความเคารพ ก่อนจะลั่นว่าฉันจะเก็บมงกุฎของฉันและออกไป พร้อมโพสต์ไอจีฟาดฟาดเรื่องพลังหญิงและ sisterhood ทันที บทสรุปชั่วคราว ด้านบอสณวัฒน์ ก็ยังยืนหนึ่งโพสต์สตอรี่ว่าบอสทำถูกต้องแล้วมีคนส่งมา แต่ล่าสุดเหมือนจะเคลียร์กันได้แล้วนะ มีรายงานว่าทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกตินางงามยังประกวดต่อไม่มีการถอนตัวใดๆ เอ้า จบแบบนี้ก็ได้เหรอ